สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้รูไขควงนะครับแบบนี้เขาทำมาเพื่ออะไรนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับรูไขควงตัวนี้นะครับไม่ได้มีไว้แค่แขวนอย่างเดียวนะครับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับที่ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่ามีไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขามีประโยชน์ไว้ทำอะไรนะครับ นี่นะครับรูเขามีมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับผมเวลาเราเจอปัญหา นำมาขันน็อตที่ แน่นมากๆนะครับมือเราขันไม่ออกนะครับแบบนี้ครับ ให้เราหา เหล็กนะครับหรือว่าไขควงอีกอันหนึ่งนะครับสอดเข้าไปในตัวนี้ครับ ในตัวรูที่เขาทำมาให้นะครับ จับให้แน่นครับแล้วก็บิดครับ อ่านี่นะครับดังปักเลยออกแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวทุ่นแรงในการกดหมุนนะครับ สามารถ ถ้าเกิดว่าเจอน็อตแน่นๆนะครับเราทำแบบนี้นะครับสามารถ นำมาหมุนออกได้แบบง่ายๆสบายๆเลยครับ เพราะว่าเราจะมีแรงบิดแล้วก็แรงกดที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่เลยครับประโยชน์ของเขานะครับ ไม่ได้มีไว้แค่แขวนอย่างเดียวนะครับสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ